หนักใจป้าสุดตื้อไหว้กราบไม่ไปจนกว่าจะได้เงิน เมื่อวันที่ 1 กันยายนผู้ใช้ TikTok ค่ะ @thedujtape ได้ถ่ายคลิปป้าคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านขายอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคาม ก่อนจะยกมือไหว้ถึงขั้นก้มกราบ เพื่อขอเงินลูกค้า สร้างความหนักใจและระอาให้กับคนจำนวนมาก โดยเจ้าตัวค่ะได้พิมพ์ว่าเหนื่อยที่จะเจอแบบนี้เราไม่ซื้อก็มากราบ #เตือนภัย โดยเจ้าของคลิปค่ะยังเผยว่าพอหนีจากโต๊ะเราแล้วก็ไปอีกโต๊ะด้านใน ซึ่งเจ้าของคลิปก็บอกว่ามานั่งกินข้าวกับเพื่อนอยู่ริมคลองมหาสารคาม แล้วป้าแกก็มาขายพวงกุญแจ พอบอกว่าไม่มีเงิน ป้าก็เข้ามากราบทำบ่อยแล้ว ทั้งนี้ค่ะเมื่อคลิปดังกล่าวมีการแชร์ต่อในโลกออนไลน์ พร้อมกับมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง บางคนก็เลยบอกว่าเคยเจอพฤติกรรมแบบนี้ และเชื่อว่าป้ารายนี้เนี่ยจะทำไปเรื่อยๆ และก็จะมีคนระอาให้เงินไปเองค่ะ